สิป้า
ก็ได้
ตักชักช้าอยู่นั่นแหละป้านี่ เราเล่นเราเล่น
อืมอืมเออ
ป้าตบขึ้นมารุ่งเลย
ระหว่างนี้ใครอยากถามก็ถามมันลูก
ยังไม่คำถาม
ต้องทำอะไร
จะเอาน้ำอันนี้
เหมือนอยากจะถามแต่ยังไม่รู้จะถามยังไง
ของป้าต้องไปลอง
ค่ะต้องลอง
ป้าต้องไปลอง
ค่ะ
ของของฉันคือแบบ
มีความรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มหิวกุ้งแล้ว
เหมือนไม่กล้าทำท่าเลยค่ะครูมันแบบ
ฮะ
มันอยู่นิ่ง
มีความรู้สึกว่า
ว่า
ๆเหมือนแบบ
ตอนนี้เริ่มเบื่ออาหารทะเล
เลยกลับเข้า pattern เลย รู้สึก มันเป็นคลิปไง
เฉยๆอะ
เพราะมันอยากทำมันอยาก
นี่
ทำแบบ
กินได้หมดเลยนะ
ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงไม่เชื่อไม่เชื่อตัวเอง
กินเป็ดชอบกินเป็ด
โอ้โห
ของผมทำเข้มแข็งขึ้นใช่ไหมครับแค่นั้นใช่ไหมครับ
อืม ใครก็แค่ไปลองลอง
ค่ะ
หลับตาเห็นภาพ
คือมันเห็นภาพอะครูแต่ว่ามัน
อะไร
มันลืมสองไม่เอาดีกว่า
เห็นภาพเห็นภาพคนเหล่านั้นแล้วก็
ใช่